กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องค่ะแอดมินก็จะพามาสรุปนะคะ แนวทางฮานอยเม็ดเดียวนะคะ ของเมื่อวานนะคะเราค่อยมารับชมของวันนี้กันนะคะ เฉพาะกิจนะคะ 23 หลุดนะคะ ใบน้อยของเรามานะคะ60 เข้านะคะ60 ให้รูด6เนาะ76 ก็มานะคะ ตัวเน้นตัวชอบนะคะ ชุดวีนนะคะ ชุดวีนก็เข้านะคะ67นะ41นะคะ หลุดนะคะ เพราะว่าแอดมินให้หลุด6เนาะใครหลุด4ก็มานะคะหลุด7ก็เข้านะคะ41นะคะ ใบน้อยหอยสังของเราเข้านะคะ42นะคะแอดมินเจาะไม่เข้านะคะ ใบน้อยของเรามานะคะ42นะ จับชุดวินนะคะ มา3ตัวด้วยนะ4 4 4 2นะคะ กระดาษจะขาดแล้วมั้งพี่น้อง60เข้านะคะ เด้งๆไปเลยนะคะ61มานะคะ61 18หลุดนะคะ60เราก็เข้าเป็นชุดวินนะคะ60 61ก็หลุดนะคะ ไม่มีเนาะสรุปแล้วนะคะ มาสุดซอยนะคะ แก้แค้นสำเร็จนะคะเนาะหลังจากไม่มา2วันนะคะโพดโพบกโมบกแตงนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมนะคะของวันนี้กันเลยนะคะ หลุดจนว่าไม่อยากเอาลงเนาะพี่น้อง เกินปุยมุยนะคะสำหรับใบน้อยนะคะก็จะมี4 6นะคะ1 6 5 4 70นะคะ 0 8 1 2 9 6 9 6นะคะ เป็น 20นะคะ จดไว้นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะ สำหรับเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่0นะคะ เด่น0กับเด่น5นะคะ แอดมินจะรูดไปที่0นะคะที่จริง8ก็เด่นนะทุกคนเพื่อใครชอบ8นะคะ เอา8ไปรูดก็ได้นะคะ แอดมินจะรูด0เนาะ8ก็เด่นอยู่นะคะตัดสินใจยากเหลือเกินนะคะ0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 0 6 0 7 0 8แล้วก็09นะคะ เอา แนมเห็นตัวเลขบ่เนาะพี่น้องโอ้ยเนาะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น07นะคะ07 06นะคะ02 01 03นะคะ ว่าจะติด05นะคะไปเอา01แล้วนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้มินขอตัวลาไปก่อนนะคะกราบสวัสดีจ้า